พ่อพลาย จงนำฉันไปสู่สมรภูมิเถิด มิรู้ว่าภายหน้าจะเป็นเยี่ยงไร แต่พ่อพลายกับฉัน จงร่วมกันปกป้องชาติบ้านเมือง และพ่ออยู่หัวเถิด
เมื่อเจ้าหญิงของอยุ